ใช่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 
พี่กันบอกว่ามีไอเดียและให้ใส่ชุดกี่เพ้ามาจัดรายการ นี่
นี่
ดูคิวทีค่ะวันที่เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวหาแลกทันที
ไม่ไม่โอ้โหไม่เอา <laughs> ขอแลกแบบไม่มา
เพราะว่าที่เป็นธีมอะส่วนใหญ่เป็นเธอหมดเลยตั้งแต่ฮาโลวีนลอยกระทง
ใช่แล้วเออลอยกระทงไม่ใช่ฉัน
เธอสิลอยกระทงอะไรก็ไม่รู้ที่ใส่กระโปรงยาวๆอ่ะ
เออ เอาก็เป็นแบบ feel แบบกระทงแบบยุคใหม่ไง
ฉันเห็นแล้วจะฉันแบบอันนี้คือธีมอะไรนะขออีกรอบ
ลอยกระทงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลองลองดูว่าตรุษจีนวันที่เท่าไหร่ปีนี้
มันคือ
ปะ
ปลายมกราต้นกุมภาหรือเปล่า
ปกติ ตรุษจีนมีกี่วันอะ
ยี่สิบเก้าตรุษจีนมันจะมีมันมีวันเดียวแต่มันมีวันจ่ายวันเที่ยววันไหว้อะไรสักอย่างอืม
อ่าก็คือเราเลือกแค่วันเดียวพอ ใช่ไหม
เราเราแต่งแค่วันเดียว
เออเราแต่งแค่วันเดียว
เฮ้ยวันที่เท่าไหร่นะ เฮ้ย
เฮ้ย
คุ้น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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เหมือนจะไม่ใช่เพราะว่ามีคิวสุดท้ายว้า
ฉันฉันวันศุกร์
ฉันยิ้มกัน อีกแล้วทำไมชอบเลือกเทศกาลมาให้ดิฉันเนี่ยคนจัดคิว
ไม่แลกไม่แลกฉันไม่แลก
โอ้โหแล้วบอกเลยว่าเนี่ยตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันพฤหัสนี้คือเห็นหน้าแป้งฉ่ำๆเลยนะคือสี่วันติดเลย
เอาเลย ถูกต้อง
แล้วก็หายไปสามวันแล้วก็กลับมายี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้า คือตรุษจีนแล้วเหรอยี่สิบเก้าอ่ะ
ยี่สิบเก้าตรุษจีนแล้วนะจ๊ะ
วันจ่ายหรือเปล่านะวันอะไร
ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชายขออ่างเปาตัวตัวไก่
เออถ้าเกิดว่าแต่งมาต้องมีแบบอั่งเปามาให้นะเออ
นี่ไงเราขออ่างเปาจากพี่ทีมงานทุกคนซองแดงพกมาด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วหรือว่าเราต้องเป็นคนแจกหรือเปล่า
ไม่
เราใส่ชุดแดงนะเราต้องแจก
เขาเขาต้องแจกเออ
อ๋อเขาต้องแจกให้เรา
เอาจริงดวงเธอนี่มันสามเทศกาลแล้วนะ เทศกาลหลังหลังตรุษจีนคืออะไรคะ
เฮ้ยดีนะคริสต์มาสไม่โดนอ่ะ
อะไรนะ วาเลนไทน์วันไทน์แต่งอะไรดีมีวาเลนไทน์แล้วก็สงกรานต์ลายดอกใส่แว่นปืนปิ้ว
เออที่แบบเรามัดเอวไหมไม่ไม่ไม่เอาดีกว่า
มาได้ <laughs>
ไม่เคยเห็นไหมที่แบบว่าใส่กางเกงขาสั้นมัดเอว
อีกี้เหรอ
เออ
งงเลยมัดเอว
อะไรจะปานนั้นจริงพี่กันไม่น่าพูดเลยนะมันมันเริ่มเครียดละเริ่มแบบโดนคาดหวังไง
เออ อ่าชุดไว้เลยนะคะอีกคนหนึ่งใครพี่ปีมหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหม
ใช่ไหม โอ้โหแล้วบอกเลยพี่ปีมนะเขาถ้าเกิดให้แต่งจริงเขาชุดแน่นนะ
ชุดแน่นแล้วนางก็จะบอกว่าแบบสมมติว่าเนี่ยเรานัดชุดสีดำใช่ปะ
และ เออ
ช่วงนี้โอเคได้สีดำแต่ว่ามาอีกทีนึงคือดำแบบแบบแบบ
ตะโกนอ่ะเออ
แต่ว่าเราคืออันนี้คือดำปกติแต่ของพี่ปิมคือจะเป็นดำที่แบบ
ใช่ ดำแบบ
ขึ้นเวทีอ่ะ
เออ คืออีกนิดนึงคือขึ้นประกวดมงสามมาแน่
ได้แต่ของพวกเราคือแบบวัยรุ่นสยาม
เออเรามันเด็กหยามไงเราก็แบบว่าพายกระโปงกระเป๋าเดินเที่ยวอะไรแล้วแต่งตัวแบบนี้แบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยโหแต่พี่ปีมปุ๊บมามาเต็ม
เออ ถูกต้อง ใช่ ก็คือพรุ่งนี้พรุ่งนี้เธอกับพี่ปีมรอดูได้เลยทุกคนนะคะ
ใช่แล้ว พรุ่งนี้ก็คือเดี๋ยวรอดูว่า
รอดู
นัดทีมกันแล้วสีดำก็ดูว่าใครจะเป็นยังไงแล้วกันแป้งก็อย่างเงี้ยแหละไม่มีชุดแล้ว
ตรงตาม character
ไลฟ์มาหกเดือนแล้วป้ากี่เดือนเนี่ย
เฮ้ยเกินหรือเปล่ารู้สึกว่าเกินนะ
ใส่ชุดซ้ำมาไม่รู้กี่วัน
เราเริ่มไลฟ์กันตั้งแต่พฤษภาใช่ไหม
พฤษภามิเอ้ย
นับเดือนสิห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่า
แปดค่ะ
จะเข้าเดือนที่แปดแล้ว
ใช่ ถูกต้อง
หูยาวนานมากเลยนะบอกเลย แล้วเทปแรกเป็นใครนะ
ฉันกับเธอเฮ้ย
เออแต่ว่า
นี่มันครบรอบแปดเดือนหรือเปล่า
แต่ว่าไม่ใช่เทปสุดท้ายนะคะรอบนี้
ไม่ค่ะไม่ค่ะ เทปแรกแล้วก็
แล้วก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆอ่าใช่ใช่ใช่
ยังอีกยาวๆ ถูกต้องทั้งปีทั้งปีนะคะ
อ่ะพี่กันโหยาวมาก อันนี้สี่บรรทัดมา เริ่ม คู่แรกจัดถือว่า เอ้ย
อะไรคุณแรกที่จัดวันนี้เธอเป็นอะไร ทุกคนค่ะ คือตอนนี้ตั้งแต่ที่คุยกันเรื่องเรื่องหนังใช่ปะก่อนเข้าไลฟ์ก็คุยกันแน่แหละว่านพี่แป้งพี่ปรีมใช่ไหมเราคุยเรื่องหนังปริศนาปมไหมพี่ปรีมก็พูดนอนเล่นโทรศัพท์เนี่ยเมื่อวานพี่นั่งดูเรื่องปมปริศนาไหมนี่ก็แบบฮะอะไรนะกำลังจะพูดว่าปริศนาปมไหมพี่แป้งบอกไม่ใช่มันชื่อเรื่อง
อ่า อ่า ไหมปมปริศนา
<laughs> คือฉันก็แบบฮะไม่ใช่ค่ะมันคือเรื่องปริศนาปมไหมเออ
แล้วแล้วคือประเด็นคือดูแล้วสองคนนะคือแป้งกับปีม
ดูแล้ว และดิฉันไม่ได้ดูค่ะดิฉันรู้แค่ชื่อเรื่องนะคะแล้วก็สองคนนี้ก็พูดไปแบบ
ไม่วันนี้คือออกกำลังกายหนักมากกลับมาออกวันแรกไม่แล้วคือมันหนักมากหมายถึงว่าหมายถึงมันเหนื่อยมากแล้ว
เออ อืม เข้าใจ
มันเบลอร์ก็เลยแบบคำพูดมันก็เลยแบบสลับปรับเปลี่ยนกันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เมื่อกี้ดิฉันก็เกือบแหละคือวันนี้ที่หลุยคอลเลกชันที่เรานำมามันคือคอลเลกชันมูราคามิ
อ่า
แล้วเมื่อกี้ดิฉันก็โอ้ยหลังบ้านก็บีบบีบฉันก็ไม่เธอมันคือรุ่นมิ
มิ
มิราคามุ
มิราคามุก็เลยแบบเล่นมุกป้าหรือว่าไง
<laughs> ผวนให้ ไม่มันไปเองนะคะเป็นรุ่นมิราคามุก็คือมูราคามิเออ
อะไรเงี้ยงงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยชื่อไหนเนี่ย
มิราคามุมิราคามุเป็นที่
มุราคามิ
<laughs>
เห็นไหมพอติดเล่นแล้วมันจะติดนะ
มันติดแล้วมันติดแล้ว
มันจะเริ่มติดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาอันนี้ก็แค่สองตัวแรกของเราเนาะว่าเนาะอ่ะเดี๋ยว
ใช่แล้วนะคะ
หยิบให้
ให้คุณสัสยาหยิบนั่นเองดิฉันชอบชื่อเธอมากเลยคุณสัสยา
อ่ะ ทำไม
ไม่รู้เพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่ฉันเรียกชื่อเต็ม
ศาสยาแบบว่าอะไรรู้ไหมเคยบอกยัง
ขอเดา
ลองพูดมา
สหัสยามันต้องแปลว่าแบบอะไรสวยๆงามๆหรือเปล่า
ถูกแล้วมีอีก
สวยสง่า
ไม่มีใครรู้เลยเหรอเหมือนหนูเคยพูดไปแล้วนะหลังบ้านนี่ขี้ลืมมากเลยทุกคน
สามคะแนนสามคะแนนค่ะสัสยาแปลว่า
สหัสยาแปลว่าอะไรให้ทายอุ้ยพี่การน่าจะรู้ป่ะเพราะว่าเคยเคยพูดอยู่
สหัสยา พี่การพี่การ โอ้พี่การ search อยู่สัสยา
ไม่ไม่มีการ search เพราะว่าชื่อแม่แต่งให้เออใช่แล้ว
อ๋อเหรอจริงเหรอแล้วมันมีความหมายเหรอ
มันมีความหมาย
หรอ
อืมอาสหัสแปลว่าอะไรคิดว่าสหัส
สหัส
สห
สห
สหัสสะ
สหัสะ
สหัสสะ
พันพันใช่ไหมมันมาจากภาษาบาลีนี่
สหัสสะ
สหัสะพันสวยเป็นพันปี
เอออุ้ยเธอรู้ได้ไงอ่ะ
จริงเหรอ ฉันแกะศัพท์ไง
ใช่ ใช่ใช่แปลว่าหญิงสาวสวยหนึ่งพันปี
โอ้โห
ก็คือบอกแม่ว่าแม่แล้วถ้าปีหนึ่งพันหนึ่งหนูจะสวยอยู่ไหม
โน
<laughs> แม่บอกว่าโหอยู่ให้ถึง <laughs> ก็เลยให้ชื่อสหัสยาดีไม่ให้ชื่อว่าทศทศยา
ก็สวยแค่ร้อยปี
ก็สวยแค่ร้อยปี
จบร้อยปีก็คือไม่สวยละ
ดีนะ อุ้ยแล้วถ้าเกิดว่าหมื่นอะ หมื่นมีไหมถ้าถ้าเป็นภาษาแบบ
หมื่น มีมี สหัสเดี๋ยวนะทศะมันมีมันมีแต่ลืมไปละ
แล้วถ้าหลักหน่วยพูดว่าอะไร
หน่วยไม่มีก็จะเป็นเอกะ
อ๋อ สิบ
ทวิ
อาร์อา
ตติอย่างนี้ไปเลย
อืมโอ้โหยาก
สหะคือพัน
เออใช่
จำไม่ได้ละ
หญิงสาวสวยหนึ่งพันปีนะคะสหัสยา
และพิรันพัฒน์แปลว่าอะไรนี่
โอ้โหยากมาก
เอ้า
พิรัน
มันต้องพิรันพัฒน์ แยกไม่ได้
แยกไม่ได้ด้วย
แยกไม่ได้
พิรันพัฒน์แปลว่า สาวสวย
อีกแล้วเธอก๊อปจากชื่อเธอมาปะเนี่ย
<laughs> สาวสวย
ไม่มีสาว
ไม่มี
ไม่มีสวย
สวยตลอดปี
ไม่ ไม่ พิรันพัฒน์ พัฒน์นึกถึงคำว่าอะไรพัฒน์พิรันพัฒน์
search แป๊บ
พัฒน์แบบพอพานชอช้างรอเรือคล้ายอะไรพอชอรอเนี่ย
ไม่มีความคล้ายเลยนะ
ฮะ
ไม่เคยรู้อะไรแบบนี้ไม่มีความรู้รอบตัวเท่าไหร่
พิรันพัฒน์แปลว่าเพชรงามนี่
อ่าเพชรมีปีไหมไม่มี
ไม่มีปีก็คืองามอย่างเดียวนะคะกี่ปีก็ไม่รู้
สหัสพิรันพัฒน์อ่าเพชรงามพันปี
เพชรงามพันปี
<laughs> ตั้งชื่อใหม่ให้ว่านได้เลยนะอันนี้
เออเดี๋ยวถ้ามีลูกสาวเดี๋ยวจะให้ชื่อสหัสอะไรนะ สหัสพัฒน์
เพชรเพชร
เพชร
ไม่มีสวยนะเพชรหนึ่งพันปี
เพชร อยู่ไปลูก
<laughs> ก็คือ สวสว่างเฉยๆเพชรบอกเออใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยรีบทักหาพี่แอดมินของเราได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่แอดมินของเราเนี่ยก็รอทำงานสุดๆแล้วนะคุณผู้ชมคือรอตอบคุณผู้ชมอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่รีบทักเนี่ยจะว่างเกินไปละตอนนี้นะจะนั่งเกาเกาพุงแล้วอย่างนี้เลย
สว่างอย่างเดียวนะคะอ่ะ ถูกต้อง อย่าให้พี่แอดมินเราว่างเกินไปนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้ทุกคนดูว่างมากมีแค่เราสองคนนะคะตอนนี้
มีแค่เราสองคนกับตากล้องหนึ่งคนเท่านั้นที่ดูยุ่งมากเลยตอนนี้นะคะตากล้องเขาก็ปุ๊บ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 ไปหรือว่าตากล้องเดี๋ยวเราต้องหางานให้ตากล้องดีไหม
ที่ เออเดี๋ยวเล่นเล่นนะเล่นเล่น
เล่นๆเป็น feel แบบตากล้องคะซูมฝั่งนี้ค่ะซูมฝั่งนี้
ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ก่อนค่ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวเราขึ้นเอฟเฟกต์ปึ้งนี่ ไลน์ Official ให้อ่าอ่ะสลับไปเป็นแอปพลิเคชันหน่อยสิพี่แป้ง
อ่า แอปพลิเคชันหน่อยค่ะอ่า
เออเฮ้ยหลังบ้านเราทำงานไวอยู่นะว่าไปนะคะคนนี้
ไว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 คือคือเอาจริงหลับตาทำได้แล้วตากล้องเราแบบว่าอย่างงี้ป๊อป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 
ถูกต้องเขาเขาชินแล้วนี่แล้วเขาสามารถสั่งการด้วยสายตาได้นะคนนี้ สมมติว่าจะเอาอะไรจ้องหน้านานๆจ้องแรงๆนี่เขารู้เรื่องเลยเขาจะเอาอะไร
เออ เออ ใช่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าแบบว่าอยากจะให้ซูมตัวนี้เราก็ต้องแบบ
จิกจิก
นะ
<laughs> จิกตาในหนึ่งนี่ สมมติว่าเธออยากจะเติมลิปอยากจะเติมอะไรเธอแค่มองหน้าแล้วจิกแรงๆเขาทราบเรื่องเลย
ใช่ ใช่ใช่เวลาแบบอุ๊ยฉันรู้สึกคันคอมากเลยอะไรเงี้ยฉันก็จะแบบ
ถูกต้อง
แล้วก็รู้ละ
เขาทราบเรื่องนี้
ไปเลยไปออกไปปิดไมค์ให้เลยเรียบร้อย
ตอนนั้นตอนนั้น
จริงตอน
เป็นอีกคนนึงเป็นอีกคนนึงเหมือนกับว่าแบบฉันกำลังแบบดึงเสื้อดึงอะไรอยู่อย่างเงี้ยแหละแล้วแบบ
ซูมเข้าใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นจังหวะของเธอพอดีไงฉันก็อ้าวได้จังหวะแล้วตอนนี้ซูมพี่แป้งฉันก็ปึ้งอยู่แล้วแบบเขาเขาตัดมาที่ฉันพอดีแล้วเขาแล้วแบบพอตัดมาจังหวะที่ฉันนี้เขารีบมองหน้าฉันแบบ <laughs> คือเหมือนกับแบบขอโทษอะไรเงี้ยคือแบบตาไวมากฉันบอกไม่เป็นไร
เออ ใช่ใช่ใช่โอ้โหตอนนั้นนี่คือแบบว่าร้ายกว่าใครไม่รู้วันนั้นมัดหมี่หรือว่าใครไม่รู้
อืม อืม
เอ้ย ออมเอ้ยชื่ออะไรนะ
อม
ดีไซน์
อ๋อ
ไลฟ์กับดีไซน์แล้วเหมือนตอนนั้นเหมือนแบบว่าอะไรไม่รู้ติดคอหนักมากแล้วคือ
ติดคอเธอเหรอ
ใช่พูดไม่ได้เลยแบบ อย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็เลยบอกพี่ตากล้องว่า ไม่ไหว แล้วก็แล้วก็เลยออกไปแล้วก็แบบปิดไฟแล้วก็เอ้ยปิดไฟปิดไมค์แล้วก็ คือกลัวแบบตกใจไงคุณผู้ชมตกใจว่าจะไออะไรขนาดนั้นเออจะตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จะตายแล้วอะไรเงี้ย คือตอนนั้นล่าสุดที่มากับโตนทุกคนจำได้ไหมคะโตนเป็นแม่ค้าใหม่ของเราจริงโตนต้องมาวันนี้แหละแต่ว่านางป่วยนางก็เลยว่างก็เลยมาแทนแล้ววันนั้นอะโตนเป็นแบบเธอเลย
อ่า แบบไอเหรอ
แบบ ตัวแบบตัวนี้นะ คะ กั้นไอจนหน้าแดงทุกคน
แล้วทำไมเธอไม่ช่วยพูด
ตอนฉัน ฉันพูดแล้วฉันบอกว่าอ่ะพี่ตากล้องคะซูมมาที่ตัวนี้ทีนะคะทุกคนจะได้เห็นรายละเอียดชัดๆโตนก็แบบฉันก็แบบส่งสายตาแบบไปไป ไปดู
ไม่แล้วมีรอบหนึ่งที่อู้หลายรอบมากคือกับกับฉันนี่คือเกิดแต่กับกูเกิดแต่กับกู <laughs> ตอนนั้นมัดหมี่ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ทำไงอะอีแป้งเขาก็นั่งพูดคนเดียวโตะส่งมุกให้ตัวเองแล้วก็แบบต้องมองแต่กล้องแล้วบางทีมองกล้องมันสติมันไม่ค่อยมีไงมันต้องแบบมองเพื่อนหรืออะไรเงี้ย
เออเข้าใจเข้าใจ อืมอืมอืม
หันไปก็ หว่าเวมากกลับมามองกล้องขายต่อเดี๋ยวขายอาร์ตทอยโอ้โหขายไปเป็นห้าหกชิ้นอะยังไม่กลับมาคือแบบอุ้ยไหวไหมน่ะ
เขาต้อง take time นิดนึงไง
เออ คือแบบไหวไหมบอกกลับมาแล้วยังไม่สุดเลยพี่
แต่มีคนนึงที่มันไม่ทราบเรื่องเวลาฉันส่งสายสายตา
เออ
ไอ้พิมพ์น้องพิมพ์
เออ
คือตอนนั้นน่ะฉันจะบอกว่าลิปสติกติดฟันฉันก็อ่ะอย่างเงี้ยแล้วฉันก็เนี่ยไอพิมพ์มันมองหน้ามันหันไปพูดต่อฉันก็เอ้าอะไรวะ
ไม่รู้เรื่อง
มันไม่รู้เรื่องฉันก็อ่ะเอาใหม่ได้จังหวะใหม่ยกขึ้นมาปิด จะเรียก อันนี้
นี่
หันไปพูดอีกฉันแบบตอนแบบอ่ะพิมพ์ลิปสติกติดฟัน
ก็เลยแบบว่าเช็ด
มันบอกอ๋อหนูใช่ไหมคะพี่ว่าลิปสติกติดฟันแล้วแบบให้หนูพูดบอกว่า
อ๋อ
ลิปสติกติดฟันค่ะ
ไม่แล้วเธอจะรู้ได้ไงว่าลิปติดฟันตัวเอง
ใช่ฉันฉันก็ไม่รู้เข้าใจปะ
อุ้ยปวดหัว
เพราะว่าฉันอะก็แบบยกขึ้นแล้วก็พยายามบอกพิมพ์ว่าพิมพ์เอ๊ะเอ๊ะเออไอพิมพ์มันเห็นอย่างนี้ปุ๊บมันรีบหันไปพูดต่อฉันก็เอ้า
เออเออเออ ก็คือเข้าใจผิดการสื่อสื่อสารกันแบบไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
อะไร พิมพ์เข้าใจผิด เออ ไม่เข้าใจภาษาของฉันนิดนึง
อ่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าใครที่เห็นลิปสติกติดฟันพวกเราก็พิมพ์มาบอกได้นะ
บอกได้นะคะแบบว่าคนซ้ายลิปสติกติดฟันค่ะอะไรเงี้ย
อ่า แต่ก็จะเสีย self นิดหน่อย
แบบผมห่างมาค่ะ
เออ
ผักติดฟันค่ะอะไรเงี้ย
อุ้ยติดบ่อยนะช่วงเนี้ย
<laughs> เธอกินแต่ผักกับไข่ต้มอ่ะ
ใช่แล้วก็จะแบบเวลาพูดก็จะแบบว่านก็จะแบบเธอผักติดฟันอุ๊ยเสียเซลล์มากรีบแบบอย่างเงี้ย ออกยังยัง <laughs> ออกยังยัง
คลีนแล้วคลีนแล้วนะคะอ่ะ